ทุกคนเคยเป็นไหมคะ เวลาที่เราส่งยื่นเรซูเม่สมัครงานไปแล้ว แต่ว่าไม่มี HR ตอบกลับมาเลย คือ HR เงียบกริบเลยค่ะ ใครเป็นแบบนี้พิมพ์คอมเมนต์กันมาหน่อยค่ะ วันนี้นะคะพี่แอนนี่จะมาบอกถึง 3 เหตุผลที่ทำไม HR ถึงเงียบ ข้อแรกเลยค่ะก็คือเรซูเม่ของคุณอาจจะโดนระบบ ATS ตัดออกค่ะ เพราะว่า format ของคุณอาจจะไม่ถูกต้อง หรือ wording คำ keyword ไม่ถูกต้อง หรือว่าเนื้อหาในเรซูเม่ของคุณไม่ได้สอดคล้องกับตำแหน่งงานที่คุณจะไปสมัครค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ คุณส่งยื่นสมัครงานไปแล้ว แต่ว่าตำแหน่งงานที่คุณสมัครไปนั้นอ่ะมันเต็ม เขาก็เลยไม่ได้ติดต่อคุณกลับมา ข้อที่ 3 ค่ะก็คือคุณไม่ได้ปรับเรซูเม่ให้มันตรงกับตำแหน่งงานที่คุณจะไปสมัคร วิธีแก้นะคะ เราก็เริ่มจากการทำให้เรซูเม่ของเราเนี่ยมัน friendly กับระบบ ATS ก่อน โดยใช้คำหรือ wording หรือ keyword ที่มันสอดคล้องกับงานที่คุณจะไปสมัครค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยนะคะว่าคำที่เราใส่ลงไปนั้นถูกต้องไหม แล้วก็เราใส่ข้อมูลได้อย่างครบถ้วนไหม ก่อนที่จะไปยื่นส่งสมัครงานค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน อย่าลืมเอาทิปดีๆเหล่านี้ไปลองปรับใช้กันดูนะคะ จะได้ทำให้เรซูเม่ของคุณดูเด่นขึ้นมาค่ะ และถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณมีเรซูเม่อยู่แล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าจะปรับเรซูเม่ของตัวเองยังไง ให้มันดูโดดเด่นแล้วถูกเรียกสัมภาษณ์งานค่ะ คุณทักแชทมาหาพี่แอนนี่รัวๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะพี่แอนนี่มีรับปรึกษาด้านการทำเรซูเม่แบบเฉพาะบุคคลเลยค่ะ คุณทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ และถ้าคลิปในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด save แล้วกด follow page ให้พี่แอนนี่ด้วยนะคะ